สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะ ตื่นเช้ามาก็มาทำความสะอาดให้น้องใหม่นะคะ ดูน้องใหม่อยากเล่นกับควานน้องป้างนะคะ <laughs> อยากให้น้องป้างเล่นด้วย แต่น้องป้าง ก็จะเก็บขยะนะคะ จะทำความสะอาดแต่น้องใหม่อยากให้เขาเล่นด้วยนะคะ ค่ะ ตื่นเช้ามาน้องใหม่ก็จะเสียงหวานสดใสนะคะ ดูน้องใหม่อยากจะให้น้องป้างเล่นกับเขานะคะ <laughs> ดูน้องใหม่ทำนะคะ <laughs> น้องใหม่พยายามเล่นกับน้องป้างนะคะ แต่น้องป้างนะ <laughs> ไม่อยากจะเล่นนะคะ น้องป้างเขาจะเก็บขยะให้เสร็จ แต่น้องใหม่อยากเล่นอย่างเดียว <laughs> อันน้องป้างเดินหนีแล้ว ยังไม่รู้นะคะว่าน้องป้างเดินหนี <laughs> ตื่นเช้ามาน้องใหม่เขาก็จะสดใสร่าเริงแบบนี้ทุกวันนะคะ <laughs> ตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมาไม่เห็นน้องป้างแล้วน้องป้างเดินหนีแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็จะพาไป ทำความสะอาดของยายด้วยนะคะ น้องหมาก็เยอะถ่ายคลิปก็ไม่ได้นะคะ น้องหมาวิ่งตามนะคะ เดี๋ยวพาไปดูยายบุญหลายด้วยนะคะ ค่ะกำลังจะไปหายายนะคะ โอ้ยดูน้องหมาวิ่งตามเป็นแถบเลย กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 6ตัว พอแม่ควานบอกว่าปะ เขารีบวิ่งมาเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพังลำดวนนะคะ ไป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  เอาวิ่ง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 เร็วเร็ว ไปหายายกันเร็ว สมุนเยอะนะคะ อันนั้นก็จะเป็นพังคำมูลนะคะ แล้วนู่นก็จะเป็นพังเดือนเพ็ญนะคะ อยู่ใกล้ๆนู่นค่ะ อันนี้สาวสวยของเรานะคะ คุณยายบุญหลาย ดูท่าทางของยายนะคะ เห็นน้องหมามาจะเป็นยังไงนะคะ น้องหมาวิ่งตามแม่ควานมา โอ้ยยายกินหญ้าอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย ไม่กินสับปะรดเลยดู สวัสดีค่ะก่อนเร็วค่ะสวยๆก่อน สวัสดีค่ะก่อนจ้าก่อน สวัสดีค่ะบนสูง บน หวานหวาน ดังๆ ไปไปไป ดูยายไม่ยอมกินสับปะรดเลย ขยะยายเยอะมากเลยนะคะ ค่ะก็จะมาเก็บขยะให้ยายด้วยนะคะ หลังจากเก็บของน้องใหม่แล้วก็จะมาทำให้ยายด้วยนะคะ น้องป้างสงสัยน้องป้างให้ต้นสับปะรดเยอะเกินไปนะคะ ดูยายไม่ยอม กินเลยนะคะ อึใส่หมดเลยแล้วก็ไม่กินนะคะ สวัสดีจ้า ยายละมูล มายืนแอบตรงนี้ทำไม เดือนเพ็ญ ค่ะช้างฝั่งนี้ก็จะเหลืออยู่ไม่กี่เชือกนะคะ ก็จะเหลือพังเดือนเพ็ญนะคะ แล้วก็ยายละมูลนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นยายบุญหลาย แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นพังลำดวนนะคะ แล้วก็อยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงต้นผักกระถินนะก็จะเป็น พังกิมฮงนะคะ ก็จะเหลือฝั่งนี้แค่ ฝั่งนี้จะเหลือแค่6เชือกนะคะ กล้วยหวานๆเช้าๆจ้า อร่อย ค่ะตอนเช้าเราก็จะมีผลไม้มาฝากยายทุกเช้านะคะ แม่ควานก็จะซื้อไว้ให้ยายตลอดนะคะ ส่วนที่เอาไว้ไลฟ์ก็ต่างหาก ส่วนที่เอาไว้ให้ยายก็ต่างหากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหรือสับปะรดนะคะ ได้กินกล้วยหวานๆแล้วก็อยากได้หญ้ากับแก้มนะคะ อันนี้จะเป็นนิสัยของยายค่ะ ถ้ากินผลไม้แล้วไม่มีหญ้ากับแก้มเขาก็จะวนหาแบบนี้นะคะ เพื่อได้หญ้ามากับแก้ม คล้ายๆกับล้างปากนะคะ บังเอิญหญ้าที่อยู่ใกล้ๆมือก็มีแต่อึตัวเองนะคะ ยายก็เลยไม่กินนะคะ ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวของเราด้วยนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันไหนว่างๆมีเวลาเยอะๆแม่ควานก็จะมาเล่าประวัติของยายให้ฟังนะคะ ยังมีอีกเยอะนะคะ ประวัติของยายกับแม่ควานนะคะ เคยไปที่ไหนบ้างยังมีอีกเยอะแม่ควานก็เล่าแค่นิดๆหน่อยๆให้แม่ได้ฟังกันนะคะ ก็ยังมีอีกเยอะนะคะ อีกมากมายนะคะ ชีวิตของแม่ควานก็ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ ตั้งแต่แม่ควานจำความได้นะคะ ไม่เคยรู้เลยว่าความสบายเป็นยังไงนะคะ แม่ควานลำบากมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ โตมาก็เลยรู้จักความลำบากนะคะ รู้จักความอดทนนะคะ แม่ควานเป็นคนมีความอดทนเยอะ เพราะว่าแม่ควานผ่านอะไรที่ลำบากมาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็เลยรู้จักความลำบากความสบายนะคะ แม่ควานเคยเจอ ที่แบบว่า สมัยน้ำท่วมแม่ควานก็เคยพายเรือไปเกี่ยวข้าวนะคะ ไปคนละลำกับพ่อนะคะ ตอนนั้นแม่ควานก็ไม่มีแฟนเหมือนกันนะคะ ก็ไปกับพ่อสองคนนะคะ เกี่ยวข้าวน้ำท่วมนะคะ พายเรือตั้งแต่บ้านจนถึงนาเลยนะคะ เพราะว่านาของแม่ควานอยู่ติดแม่น้ำมูลนะคะ ไปเกี่ยวข้าวตอนนั้นน้ำ พอแม่ควานลงจากเรือนะคะ ลงไปเกี่ยวข้าวในน้ำนะคะ น้ำก็ อยู่ประมาณหน้าอกนะคะ พอเกี่ยวไปได้สักพักน้ำก็ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขึ้นมาถึงคอ ก็เกี่ยวข้าวไปไม่ไหวก็ชวนพ่อกลับบ้านนะคะ เพราะว่าน้ำมันลึกมากแล้วมันหายใจไม่ออกนะคะ อยู่ในน้ำตลอด แช่น้ำทั้งวันเลยนะคะ เกี่ยวไปเกี่ยวมาน้ำก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยชวนพ่อกลับบ้านนะคะ เพราะว่าแม่ควานผ่านอะไรมาเยอะนะคะลำบากเยอะ อยู่กับยายนี่ก็ลำบากนะคะลำบากด้วย เป็นผู้หญิงก็ต้องไปหาตัดหญ้ามาให้ยายนะคะ ขับรถไปเองนะคะ แต่แม่ควานอยู่กับยายแม่ควานก็มีความสุขไปในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ทำให้เรารู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ชีวิต ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยายก็ไม่ยอมหันหน้ามาเลยนะคะ ค่ะก็จะปล่อยให้น้องป้างเก็บขยะนะคะ แม่ควานก็ <coughs> จะไปทำกับข้าวนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้กับคุณยายบุญหลายด้วยนะคะสำหรับวันนี้แล้วแม่ควานก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ